งาน service Mercedes-Benz SL 500 R129 นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ลูกค้าหลายท่านยังใช้รุ่นนี้อยู่ และเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายท่านมองหารุ่นนี้อยู่นะครับวันนี้อยู่ในงาน service ของระบบเครื่องยนต์ที่มีจุดผิดพลาดนะครับคันนี้ลูกค้านำเข้ามา service กับ Mercedes Perfect ยังเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยังมีอะไหล่เพียงพอ ยังเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยังน่าใช้งานนะครับและได้เป็นรถสปอร์ต 2 ประตูด้วยสำหรับ SL R129 ในลักษณะคันนี้ คันนี้เป็นรุ่น 500 นะครับ วันนี้เข้ามา service ในระบบการผิดพลาดของการทำงานของระบบเครื่องยนต์ ตรวจเช็คแล้วนะครับ พบเจอในจุดของเซ็นเซอร์ในการทำงานนะครับ ในการสั่งงานที่เกิดการผิดพลาด ในส่วนของนะครับระบบน้ำมันต่างๆ ระบบต่างๆของตัวรถด้วยการวิเคราะห์ด้วยระบบสตาร์คอมพิวเตอร์ตอนนี้เรา recheck นะครับพร้อมแล้วทั้งหมดนะครับในการสั่งอะไหล่เปลี่ยน ก็เป็นอะไหล่เบิกแท้เข้ามาเปลี่ยนนะครับ อยู่ในจุดลงตัวต่างๆนะครับในความเป็น SL ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบเครื่องยนต์ระบบช่วงล่าง ระบบหลังคานะครับรุ่นนี้สามารถเปิดหลังคาได้นะครับ ก็อยู่ในงานที่ Mercedes Perfect เรานะครับค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญในรุ่นนี้เช่นเดียวกัน หลายท่านใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ไม่ทราบว่าจะซ่อมที่ไหนดี ยังไม่รู้แหล่งที่จะซ่อมนะครับ ยังไม่รู้แหล่งอะไรก็ยินดีนะครับ ในจุดของ SLR 129ที่นะครับในการใช้งานของรถที่เป็นรถเบนซ์ไทยแลนด์แล้วก็รถนำเข้าต่างๆนะครับอะไหล่เรามีเพียงพอที่รองรับได้ทั้งหมด สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการ service ใน SL นะครับ R129 ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรุ่น 280 500 320 ต่างๆนะครับ เราทำได้ครบทั้งหมดเลย สามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ 081 459 1121 081 459 1121 Mercedes Perfect VR Family.